สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนิงอีกแล้วนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขารังสิตนะคะ กับเพจเช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิงรังสิตนะคะ วันนี้หนิงจะพามารีวิวรถคันสีดำกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Open Cab XL Plus Sport นะคะ เป็นรถของพี่สัตยานะคะ เตรียมกำลังจะส่งมอบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพามารีวิวให้ชมก่อนว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ คันนี้ตามหนิงมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นตัวโฉมหน้ารถหล่อๆของพี่สัตยานะคะ เป็นตัว Open Cab XL Plus Sport สีดำนะคะ ตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยชุดแต่ง F150 Spider นะคะ ชุดแต่ง F150 Spider ก็อย่างที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆ ทุกๆรีวิวนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้า FORD นะคะ FORD ตรงนี้นะคะ พี่สัตยาเลือกเป็นสีแดง แล้วก็เป็น 3 มิตินะคะ ไฟ 3 จุดตัวนี้เนี่ยค่ะ เลือกเป็นสีส้มนะคะ F150 Spider ตัวนี้เขาก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าตัว C ก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ เรายังแต่งเติมความหล่อตรงนี้ด้วยไฟตัดหมอกด้านหน้าตรงนี้เพิ่มความหล่อเพิ่มขึ้น แล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ในยามค่ำคืนได้ดีอีกมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มาตรงด้านบนกันบ้างเราจะเห็นว่ารถคันนี้ทำไมดูสูงๆใหญ่ๆอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่สกู๊ปเนี่ยรถเราจะดูแบบว่ามันจะคันเล็กอะค่ะ แต่พอใส่สกู๊ปเข้าไปแล้วนะคะ ดูรถจะสูงใหญ่มากเลย แต่หนิงบอกเลยนะคะ ว่ามันไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ แล้วก็แต่ว่าทำให้รถดูสวย แล้วก็สกู๊ปตัวนี้นะคะพี่สัตยาเลือกเป็น two-tone สีดำดำด้านพร้อมกับดำเงานะคะ เป็นดำ metallic กับดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับสกู๊ปรูปแรดสีดำตัวนี้นะคะ ก็ทำให้รถดูสวยแล้วก็ดูดุมากๆเลยนะคะอ่ะถดมาตรงด้านข้างนะคะหนิงบอกแล้วว่าซื้อรถกับหนิงทุกคันจะต้องจับกรีดอายไลเนอร์นะคะ จับกรีดอายไลเนอร์เบ้าตาสีดำตรงนี้แล้ว ก็ทำให้รถดูแบบตาคมแล้วก็ตาดุมากๆเลยนะคะหนิงบอกแล้วว่าถ้าไม่ได้กรีดอายไลเนอร์ไม่ได้ออกรถกับหนิงแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นทุกคันจะต้องจับกรีดอายไลเนอร์ให้สวยงามเช่นนี้นะคะ ถัดมาตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ในชุด F150 Spider เราก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้รถเนี่ยโป่งล้อด้านข้างเนี่ยทำให้ดูรถดูสวย แล้วก็ดูโป่งล้อใหญ่ แล้วก็ดูรถเนี่ยฐานกว้างขึ้นมาอีกนะคะทำให้ดูหน้ารถเนี่ยใหญ่มากๆ แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ถัดมาตรงด้านล่างกันบ้างนะคะ มาดูกันว่าพี่สัตยาเลือกเป็นล้อลายอะไรนะคะ นี่เลยค่ะเขาเรียกว่ามาเวลนะคะมาเวลตัวนี้จะเป็นขีบแดงนะคะ อย่างที่หนิงบอกมาเวลเนี่ยเรามีหลายหลายลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นขีบแดงขีบดำขีบเงินนะคะ หรือว่าจะเป็นสีดำล้วนนะคะ แต่ตัวนี้เลือกเป็นมาเวลค่ะขีบแดงมาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 265 นะคะทับ 70 R16 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยค่ะก็เซ็ตซุ้มล้อกำลังสวยกำลังดีเลยนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่ายางเนี่ยจะเป็นยางตัว AT นะคะ ก็ทำให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ดังมากเวลาขับนะคะ แล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีมากๆเลยนะคะ โอเค เรามาตรงด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าหนิงเสริมหล่อคันนี้ด้วยอะไรบ้างตรงด้านข้าง นี่เลยค่ะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดให้ 4 ชิ้นเลยนะคะ ก็แถมให้ไปเลยนะคะ ในโปรโมชั่นของเรา 30 รายการตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีฟิล์มเซรามิกนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วคันนี้เลือกเป็น 60%รอบคันเลยนะคะทำให้ รถเนี่ยก็ไม่ดูดำมากแล้วก็ไม่สว่างมากเกินไปเข้ากับรถสีดำเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่ขาดไม่ได้เลยเบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็ครอบมือจับเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยรถจากโรงงานก็เป็นสีดำด้านอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ใส่ป้องกันเพื่อความเป็นรอย แล้วก็ทำให้เข้ากันกับเบ้ารองตัวนี้นะคะ เราเลยใส่เบ้ารองตัวนี้เป็น ดำด้านแล้วก็พร้อมด้วยตัวหนังสือ Ranger ตรงนี้สวยงามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ บันไดข้างทรงห้างนะคะ ของแท้ออกจากศูนย์ติดตั้งมาจากตัวรถเลยนะคะ มาจากรายการผลิตเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะแตนแตนสติกเกอร์สวยงามมากเลยนะคะ Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้รถสีดำหนิงก็เลยเลือกสติกเกอร์เป็นลายสีเทากับสีแดงเพื่อตัดให้เข้ากัน แล้วก็สาดโคนมาตรงด้านท้ายตรงนี้เลยนะคะ ถึงด้านท้ายกันเลยนะคะทำให้รถเนี่ยดูสวยและดูมีมิติมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ดำจนแบบว่ามืดทึบจนเกินไปแต่พอใส่สติกเกอร์คำว่า Ranger แล้วก็สาดโคนมาด้านท้ายที่เป็นตัวหนังสือสีเทาตัวนี้นะคะ ลายสีเทาตัวนี้ทำให้รถดูสวยแล้วก็ดูมีมิติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ถ้าเราไม่มีครอบฝาถังน้ำมันเนี่ยรถเราก็จะดูแบบว่าดำๆล้วนๆไปไม่สวยงามเลยก็เลยใส่ตัวฝาครอบน้ำมันให้ตัวนี้ก็จะเป็นมีคำว่า Ranger สีแดงๆตัดเพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็รับกับซุ้มล้อตรงด้านหลัง 6 นิ้วอย่างสวยงามมากๆเลย ก็เข้ากันแบบลงตัวเลยนะคะ ถัดมาตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็กระบะ liner นะคะ เป็นของแท้จากโรงงานนะคะ ติดตั้งให้จากศูนย์เลย เป็นกระบะ liner จากฟอร์ดเลยนะคะของทนแน่นอนนะคะ หนาแน่นอนไม่ต้องกลัวบรรทุกได้เป็นตันๆ อย่างที่หนิงย้ำเลยนะคะ ว่าบรรทุกได้เป็นตันๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เรากรีดอายไลเนอร์ด้านหน้าแล้วกรีดอายไลเนอร์ตาแล้ว เราก็ต้องมาครอบไฟท้ายตรงนี้ให้เป็นสีดำกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้รับกับด้านหน้าแล้วก็กันชนท้ายตรงด้านหลังนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ด้านหลังเราก็แถมให้ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ ก็นี่เลยค่ะทำลายให้เป็นแบบว่าสีเทาแล้วก็เล่นสีแดงติดนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ดูมีอะไรไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเทาแล้วก็ดำเกินไปไม่สวยงามหนิงก็เลยตัดให้เป็นสีแดงสติกเกอร์ตรงนี้สามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นลายแบบไหนเป็นชื่อตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เขียนคำว่าสปอร์ตตัวนี้มีมาให้จากโรงงานนะคะ แล้วก็คำว่า Ranger ตรงนี้ก็มีมาให้จากโรงงาน ถ้าลูกค้าไม่ชอบสามารถที่จะลอกออกหรือว่าทำเป็นแบบลายอื่นๆก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของแถมที่มาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือเปิดฝาท้าย แล้วก็พร้อมดาบยาวกันเลยทีเดียวตัวอักษร Ranger มีไฟตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนกันชนนะคะ เพราะว่ากันชนเดิมจากโรงงานเนี่ยเขาสวยอยู่แล้วเป็นกันชนทรงห้างมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็เข้ากันแล้วก็ดูเหมาะลงตัวมากๆเลยกับรถคันนี้ ถามว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งแล้วสวยขนาดนี้แต่งแบบนี้เนี่ยใช้เงินออกรถเยอะหรือเปล่าหนิงบอกเลยว่าใช้เงินออกรถไม่เยอะนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้รถหล่อๆแบบนี้หน้าตาแบบนี้สไตล์แบบนี้ไปเลยนะคะ ก็ทำได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพรับเหมาหรือว่าพนักงานบริษัท หรือว่าค้าขายหรือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทักมาปรึกษา inbox มาปรึกษาหนิงได้แล้วก็ทีมงานหนิงพร้อมยินดีให้บริการ แล้วก็ตัวนี้เองก็จะอยู่ในเพจเช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิงรังสิตนะคะ ตอบเองทุกคอมเมนต์นะคะตอบเองทุกคำถามนะคะหนิงช่วยดันทุกเคสแน่นอน บอกเลยว่าซื้อรถกับหนิงออกได้จริงนะคะกับโปรโมชั่นดาวน์9บาท ยังไงหนิงฝากติดตามด้วยนะคะ กับทุกช่องทางของหนิงไม่ว่าจะเป็นเพจเช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิงรังสิตแล้วก็เว็บไซต์ channel YouTube นะคะเป็นชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ search Google ก็เจอหนิงแล้วนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากชมรีวิวต่อๆไปของหนิงด้วยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าขอแค่ทักมาหนิงก็ดีใจ วันนี้ขอจบรีวิวรถพี่สัตยาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีค่ะ